สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger นะฮะตัวนี้เป็น MC นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2020 นี่เองนะครับ ตัวนี้หลอดไฟหน้านะครับที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ มาอัปเกรดหลอดใหม่ในการใส่นะครับ ใช้หลอดไฟ GPNE นะฮะ ตัวนี้เป็น R3 ครับผมแสงพุ่งไกล 5 เท่านะฮะ นี่ฮะ ความสว่างเพิ่มขึ้น 4 เท่า แสงสีขาว 6,000 Kelvin Color นะครับ สว่างขึ้นมา 11,000 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ฮะ รับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็มนะครับ นี่ครับ GPNE หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ดูความสว่างครับ สีสวยฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับหลอดนี้ออกแบบมาใส่สำหรับ BT 50 Pro และ Ford Ranger นะครับ พร้อมกับรถยุโรปรุ่นอื่นๆนะฮะ ใส่แล้วไฟไม่ดับนะฮะ กล่องควบคุมไม่มีปัญหานะครับ ไฟไม่โชว์หน้าจอนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ